ภาพวิดีโอ ชีวิตหลังความตาย
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส้มแข่ว
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เรามีวิดีโอ การเผาศพหรือฌาปนกิจศพนั่นเอง เราให้มาเบิ่งว่าการเผาศพตายไปแล้วบ่สามารถเอาหยังไปได้ ที่สัปเหร่อชี้อยู่นั่นก็คือสมองนะครับผม สมองที่เป็นขาวๆอยู่นั่น ตอนนี้ก็ได้เผาไปแล้วประมาณ 20 นาที สัปเหร่อก็จะทำการกลับศพนะครับ สิกลับศพหรือพลิกศพเพื่อให้ไหม้ทั่วถึง เพื่อให้การเผาครั้งเดียวแล้วก็ไหม้ ตอนนี้ก็กำลังพลิกศพอยู่นะครับ พลิกศพวิดีโอนี้ถ่ายทำขึ้นเพื่อให้ท่านดูว่าสังขารคนตายไปแล้วบ่สามารถเอาหยังไปได้นะครับผม นี่ครับ ก็ได้กลับแล้วครับ เห็นภาพป่ะครับ ที่ขาวๆอยู่นั่นก็คือสมองนะครับผม หัวนะครับนะ นั่นคือหัว ครับผม หลังจากนี้อีกประมาณสัก 1 ชั่วโมงเราจึงกลับมาเบิ่งใหม่นะครับ ว่าสิไหม้ไปหลายส่ำใด ตอนนี้ไหม้ไปประมาณสัก20 เผาไปประมาณ 20 นาทีครับผม ครับ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็มาเบิ่งว่ามีส่วนไหนไหม้แล้ว ส่วนไหนที่ยังบ่ทันได้ไหม้ เราก็มาเบิ่งนะครับ โอ้ ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้ไหม้ไปเกือบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเหล็กง่ามนะครับ เหล็กง่ามเขี่ยให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ นี่คือส่วนเครื่องในนะครับ เครื่องในที่เป็นตับ เป็นปอด ที่ยังบ่ทันได้ไหม้นะครับผม ส่วนตับปอดไหม้ยากที่สุด ก็คือตับกับปอดนะครับ ที่เป็นพวงเป็นพวงก็สิถมนะครับบัดนี้ สิเขี่ยถ่านถม ถมแล้วบัดนี้นี่มื้ออื่นก็สิมาเก็บกระดูกนะครับ แต่ตอนนี้ก็สิพลิกให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ส่วนเครื่องในนะครับ เหลือแต่เครื่องในเด้ ส่วนอื่นไหม้หมดแล้วเด้พี่น้อง นี่ครับ ไหม้หมดแล้ว พี่น้องเบิ่งโลดครับ แม้นท่านสิร่ำรวยขนาดใดก็บ่สามารถเอาหยังไปได้ แม้กระทั่งร่างกายของท่านเอง วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อให้ท่านเบิ่งคิดพิจารณาว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ ท่านสร้างคุณงามความดีนะครับผม มีแต่บาปกับบุญที่สามารถติดตัวท่านไปได้ เบิ่งครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์ถ่านถมนะครับผม เคลียร์ถ่านถม ถมไว้เพื่อให้เครื่องในเนี่ยไหม้นะครับ เครื่องในเนี่ยไหม้ พรุ่งนี้ญาติก็สิได้มาเก็บกระดูกนะครับ เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป นี่ครับ มาเบิ่งครับ เคลียร์ถมแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถมแล้วนะครับ เคลียร์ถมแล้ว ถมเครื่องในนี่แล้วนะครับ ปอดกับตับนะครับ ได้ถมไปแล้ว ท้ายนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์ กด Subscribe อีสานส้มแข่วนะครับ กดกระดิ่งนำครับผม